สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา คุยเรื่อง รูปแบบของด้านพลังงานน้ำมันครับผมเนาะ ด้านพลังงานน้ำมันมีหลายรูปแบบครับผมเนาะนำเข้าส่งออกและก็รูปแบบของการเป็นเอ่อการพลังงานทดแทนครับผมเนาะพลังงานทดแทนมาจากไหนบ้างครับผมเนาะพลังงานทดแทนก็มาจากเอ่อน้ำมันเอทานอลน้ำมันไบโอดีเซลครับผมเนาะนั่นคือรูปแบบที่พลังงานทดแทนของเราครับผมเนาะ เอาหลักๆแล้วที่เราจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้คือรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพที่ใช้เอ่อ เขาเรียกว่ารณรงค์และก็มีนโยบายรณรงค์ ที่จะสร้างในรูปแบบของเอ่อพลังงานทดแทน ใช้ทรัพยากรทดแทน ครับผมเนาะไอ้ที่มันหมุนเวียนทรัพยากรทดแทนหมุนเวียน Green Economy ครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ คอนเซปต์ที่ตั้งแต่ ยุคพลเอกประยุทธ์ยุคยุคครับผมเนาะยุคยุคพลเอกประยุทธ์ครับผมเนาะที่เข้ามาในรูปแบบของ ด้านพลังงานทดแทนครับผมเนาะตั้งแต่เอทานอลแล้วก็ไบโอดีเซลครับผมเนาะจะมีศักยภาพมากน้อยขนาดไหนครับผมเนาะและก็รูปแบบของการเกษตรที่จะกระเตื้องขึ้นมาในรูปของ มันสำปะหลังและก็กากน้ำตาลในรูปแบบของโมลาดของอ้อยครับผมเนาะที่เป็น มาทำในรูปแบบของ น้ำมันครับผมเนาะ และใบและก็รูปแบบของไบโอดีเซลน้ำมันเบนซินครับผมเนาะและต้นยางพาราเออต้นยางนาครับผมเนาะใช้น้ำมันเบนซินครับผมเนาะปัจจุบันนี้ก็มีหลายรูปแบบครับผมเนาะถุงพลาสติกบ้างครับผมเนาะถุงพลาสติกมาทำในรูปแบบของน้ำมันเบนซินครับผมเนาะใช้ได้ครับผมเนาะถุงพลาสติกครับผมมากันแล้วก็เอามาเป็นในรูปแบบของน้ำมันเบนซินครับผมเนาะดังนั้นแล้วนี่เลยนะนะครับผมเนาะประเทศไทยที่เป็นเมืองที่ภาคการเกษตร เป็นหลักครับผมเนาะภาคการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดครับผมเนาะภาคที่เยอะที่สุดในเรื่องของการเกษตร ก็เกษตรกรนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งของทางเลือกที่อยู่รอดครับผมเนาะที่ให้กับภาคเกษตรกรไม่ได้ทิ้งรกรากไปหางานทำที่ต่างจังหวัดและก็ที่ชุมชนแออัดที่มี การพัฒนาที่เจริญรุ่งเรืองแล้วครับดังนั้นแล้วนะในเบื้องเศรษฐกิจของเราระเบียงเศรษฐกิจของเราเมืองอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนแปลงหลายๆด้านที่จะรองรับในรูปแบบของสินค้าการเกษตรต้นน้ำครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งกลยุทธ์ที่ มีศักยภาพที่มีความมั่นคง มั่นคงมั่งคั่งและก็รูปแบบของที่จะส่งออกในรูปแบบของระหว่างประเทศก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับผมแต่การบริหารของ ภาคประชาชนกับรูปแบบของรัฐบาล และเอกชนมันยังไม่มีกฎหมายครับผมเนาะมันยังไม่มีกฎหมายใดๆที่จะมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่จริงจจังและก็ตีกรอบอ่าในรูปแบบของกลุ่มที่เป็น สีเทาแล้วก็อยู่เบื้องหลังที่เอ่อมือที่สามครับผมเนาะคล้ายๆกับรูปแบบของเอ่อจะสร้างกองทุนคาร์บอนเครดิตครับผมเนาะสร้างกองทุนคาร์บอนเครดิตครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มือที่สามมันแทรกแซงเข้ามาคุณจะทำยังไงก็ได้ถ้าคุณในรูปแบบของคุณทำไปแล้วแต่รูปแบบของคุณคุณเป็นคู่แข่งกันอ่าเขาทำคู่แข่งคุณหล่นทุนตกคุณก็ขึ้นมาดังนั้นแล้วคุณเป็น การแข่งขันนี้มันก็ไม่มีดีเท่าไหร่ครับเนาะคุณชนะแต่รูปแบบของชนะที่เอาตัวรอดมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งมือที่สามนี่อ่าก็น่าขยะแขยงครับผมเนาะมันมีกฎหมายถ้ามีกฎหมายในมือที่สามนี่คือรูปแบบที่เออเขาเรียกว่าจับได้หรือว่ารูปแบบทำอะไรได้ในรูปแบบของกฎหมายครับเอาข้อข้อผิดนี่ไม่ให้มาอีกครับผมเนาะไม่ให้ทำมาเดือมลำอีกเขาประหารชีวิตประมาณนี้ก็ดีครับผมเนาะโทษประหารชีวิตนี่แต่ก่อนไม่มีหรอกครับผมเนาะ เพราะว่าไม่มีเพราะว่า ประชาชนคนไทยที่มีอะไรหลายๆอย่างหลาย แบบครับผมเนาะแต่ว่ารูปแบบสมัยปัจจุบันนี้มันมีการเหลื่อมล้ำเยอะแยะมากมายครับผมโทษประหารชีวิตนี่ ก็มี ความที่เขาเรียกว่าตัดไฟจากต้นลมไม่ให้ลามครับผมเนาะก็เยอะพอสมควรที่มีโทษประหารชีวิตครับผมเนาะทั้งประหารชีวิตทางการเมืองมั่งครับผมเนาะแต่ว่าหนักๆจริงๆเอ่อพลโททักษิณชินวัตรก็ยังไม่โทษถึกโทษประหารเลยครับผมเนาะก็ได้กลับมาเหมือนเดิมครับผมเนาะโทษประหารชีวิตทางการเมืองก็ได้กลับมาเหมือนเดิมครับผมเนาะ คุณยิ่งลักษณ์ก็ได้กลับมาเหมือนเดิมครับผมเนาะ ไม่มีอะไรเลยครับผมเนาะมันก็เหมือนเดิมเหมือนเก่าแต่เก่าครับผมเนาะภาคการเกษตรจะทำไงบ้างครับผมเนาะในรูปแบบนี้ดูต่างประเทศที่นำเข้าในรูปแบบของน้ำมันดิบครับผมเนาะนำนำเข้ากับน้ำมันดิบมันมีอะไรบ้างในรูปแบบถ้าเกษตรกรของเรานำเข้าน้ำมันดิบแต่รูปแบบของเราเอ่อใช้เอ่อในรูปแบบของเอ่อน้ำมันครับผมเนาะ ใช้น้ำมันที่เอ่อดีแล้วก็เกรดพรีเมียมอยู่ตลอดเวลาดังนั้นแล้วก็ไม่มีความหมายกับสำหรับภาคการเกษตรที่จะใช้เอทานอลเข้ามาในรูปแบบที่เอ่อเป็นเกรดไม่เกรดไม่ดีเท่าไหร่ครับเนาะเกรด A มันมีไม่ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าราคามันไม่สมดุลกันราคามันแพง แล้วก็รูปแบบของมันไม่นิยมไม่นิยมเพราะอะไรมันไม่นิยมเพราะว่า ภาค รัฐบาลครับผมเนาะภาครัฐบาล จับมือกับรูปแบบของเอกชนมันก็เลยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งทำให้ รูปแบบของน้ำมันเขาเรียกว่าไม่ผลักดันผลักดันเล็กน้อยเพียงแค่ว่า ลดหย่อนภาษีแล้วก็เพิ่มขึ้นมา ลดลงกี่บาทประมาณนี้เท่านั้นเองครับผมเนาะใช้กองทุนกองทุนน้ำมันครับผมเนาะถ้า เรามาพูดกองทุนน้ำมันแล้วไม่ควรจะมีกองทุนน้ำมันในประเทศไทย พูดง่ายๆคือรูปแบบของกองทุนน้ำมันในประเทศไทยนี่คือรูปแบบของรัฐบาลนี่ที่สร้างในรูปแบบของกองทุนน้ำมันนี่ออกมาจับจ่ายนะใช้ใช้สอยและก็รูปแบบของให้กับภาครัฐบาลนี่ต้องตั้งกองทุนขึ้นมานี่ มันไม่ควรจะมีครับผม ไม่ควรจะมี ครับถูกต้อง ไม่ควรจะมีตั้งกองทุนแล้วก็ขาดดุลในรูปแบบของน้ำมันปีละสามหมื่นกว่าล้านบาทนี่ มันก็ไม่สมดุลเท่าไหร่ครับผมเนาะ มันไม่ใช่การบริหารที่ดี ดังนั้นแล้วที่จะการบริหารที่ดีนี่การเปลี่ยนแปลงที่มีศักยภาพจริงๆจังด้านพัฒนาทางด้านในรูปแบบของ ปฏิรูป ยกระดับรูปแบบของโปรเจกต์ใหญ่พื้นฐานต้นแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับผมเนาะต้นน้ำคืออะไรต้นน้ำคือรูปแบบนี้เลยรูปแบบของภาคการเกษตรภาคการเกษตรมีมันสำปะหลังมันอ้อยครับผมเนาะแล้วก็รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะคืออะไรรูปแบบสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลง กลุ่มกลุ่มนี้น่าจะมีศักยภาพที่เขาเรียกว่าเป็นก้าวกระโดดเป็น เจ้าเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆในรูปแบบของสร้างงานสร้างชีพสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับภาคการเกษตร การปรับปรุง เพียงแค่ว่าในรูปแบบเล็กๆน้อยๆเพียงแค่กระตุ้นแล้วก็ปิดเพดานไว้เท่านั้นเองครับผมเนาะดังนั้นแล้วในรูปแบบนี้เลยครับผมเนาะพลังงานน้ำมันน่ะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของทางเลือกในรูปแบบของพื้นที่ราบสูง และก็พื้นที่ต่างๆครับผมเนาะที่มีการเกษตรเป็นหลักครับผมเนาะสิ่งต่างๆก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วในรูปแบบของรัฐบาลและก็เอกชนและก็ฝ่ายค้านครับผมเนาะที่ได้ร่วมมือจับมือกันตัวใหญ่ๆเป้งๆครับเนาะสำหรับกลุ่มเกษตรกรเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะไอ้ไม่ต้องมาพูดไอ้พวกสารไอ้พวกปกครองเล็กๆน้อยๆครับผมโคตรเกลียดไอ้มึงเนี่ยครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมอาสิ่งต่างๆครับผมเนาะไอ้ก็เป็นหลายอย่างครับผมเนาะในรูปแบบนั้นครับผมรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ครับผมกูนี่เราว่าข้างในครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะสิ่งนั้นสิ่งนี้ครับผมก็หลายอย่างครับผม ให้กับภาคการเกษตรการที่หมวดเรามาดูหมวดที่สิบหกครับผมการปฏิรูปการปฏิรูปในรูปแบบของ การการปฏิรูปพัฒนาประเทศชาติประเทศไทยครับผมเนาะรัฐไทยก็บรรจุบรรจุเนื้อหาสาระไว้ตรงนั้นครับเนาะปฏิรูปยังไงบ้างครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งของการที่จะคำนวณ จี ดี พี ของเขานั่นแหละครับผมแต่ว่ารูปแบบของการคำนวณ จี ดี พี มันไม่เจริญเติบโตในรูปแบบของเกษตรกรและก็รูปแบบของพ่อค้าคนกลางและรูปแบบของค้าปลีกและก็ค้าส่งที่เป็นการขนส่งแต่รูปแบบมันเป็นเมืองอุตสาหกรรม พูดง่ายคือเมืองอุตสาหกรรมคืออะไรเมืองอุตสาหกรรมคือเขตอุตสาหกรรมที่ขนาดใหญ่ครับผมเนาะนำเข้าส่งออกปิดเพดานในรูปแบบของกลุ่มเกษตรกรในรูปแบบของพื้นที่ประเทศไทย เขาเรียกว่าไม่นำพื้นที่ไม่ได้สินค้าในประเทศในประเทศนี้ก็มีเพดาน ครับผมสร้างเพดานสร้างให้มันถูกถูกหล่นๆในรูปแบบของปิดเพดานไว้มันสำปะหลังก็เอาเท่านี้กี่ตันปีละกี่หมื่นตันมันอ้อยก็เอาปีละกี่หมื่นตันประมาณกี่ล้านตันประมาณนี้ครับผมเนาะมันมีเพดานอยู่ก็เลยนำเข้านอกเหนือจากนั้นคือการนำเข้าสินค้าต่างประเทศเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสินค้าราคาถูกกว่า ในประเทศไทย และกลยุทธ์ที่จะนำออกไปในรูปแบบของขายคืนให้กับพื้นที่ในรูปแบบของพื้นที่ลูกค้าก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะลูกค้าของเขาก็ตอบโจทย์ตอบรับในรูปแบบของเอทานอลที่ใช้พลังงานในรูปแบบของที่ประเทศไทยเขาไม่ ใช้กันครับผมเนาะที่ไม่เกรดดีพรีเมียมดังนั้นแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับกฎหมายของไทยคนที่บริหารถ้าคนบริหารในรูปแบบของภาครัฐบาลจริงๆจังๆนี่ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงคืออะไรการเปลี่ยนแปลงคือภาคการเกษตรที่เขาเรียกว่าต้องการกฎหมาย ครับผมเนาะไม่เอาในรูปแบบของน้ำมันเอ่อเกรดพรีเมียมที่ผสมมาแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งมันก็ราคาดีดกันตกกันถีบกันครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งดังนั้นแล้วนี่เลยในรูปแบบนี้กลยุทธ์ที่ให้กับรัฐบาลครับผมช่วยเหลือภาคเกษตรกร เนาะก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ดีครับผมเนาะ การเปลี่ยนแปลงคืออะไร การเปลี่ยนแปลงคือรูปแบบที่เอ่อ เอ่อไม่พัฒนาศักยภาพที่ไปเรื่อยๆครับผมเนาะเพียงแค่ตีกรอบครับผมเนาะการเมืองตีกรอบแล้วก็ขยายเพดานออกมาในรูปแบบของการกู้ยืมเงินและก็ขยายเพดานในรูปแบบของสินค้านำเข้าส่งออกเล็กๆน้อยๆเพียงแค่ว่าในรูปแบบของพื้นที่ปักหมุดครับผมเนาะไอ้ที่มันเป็นในรูปแบบของค่าครองชีพเขาเรียกว่าลดค่าครองชีพถ้าลดไม่ได้ก็เอากองทุนคลังที่เอามาให้แล้วก็จับจ่ายใช้สอยให้กับชาวบ้านไอ้กลุ่มต่างๆครับผมเนาะลดราคาสินค้าช่วยเหลือประมาณนี้ช่วยเหลือเนื้อหมูครับผมนะราคาโลละเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้ ครับผมเนาะมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเอาเงินการการคลังที่ไม่ได้มีศักยภาพใดๆออกมาใช้โดยที่ไม่ได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าผลประโยชน์แต่ว่ารูปแบบผลประโยชน์มันมีอยู่ครับมันได้ผลประโยชน์แต่รูปแบบที่มันจริงๆจังมันได้มันได้อะมันไม่ได้ครับผมเนาะดังนั้นแล้วนี้เลยในรูปแบบของเอ่อการปฏิรูปเอ่อตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำในรูปแบบของพื้นที่ใหญ่หรือว่ารูปแบบของพื้นที่เอ่อ การเกษตรหรือว่าประมงครับผมเนาะมันก็มีหลายๆอย่างที่นำเข้าสินค้าส่งออกนี่แล้วก็เป็นรูปแบบของน้ำมันที่จะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้ตรงนั้นการที่ใช้คืนในรูปแบบนี้เราถ้าถ้าเราเป็นต้นน้ำแล้วเราปลายน้ำนี่เราใช้ของเราอ่ะ มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มีศักยภาพ โดดเด่นมากครับผมเนาะ อ่ามันเป็นโดดเด่นในรูปแบบไหนบ้างมันก็ช่วยเขาเรียกว่าอัดยายซื้อขนมยายซื้อของตัวเองแต่รูปแบบของการแปรรูปมา เท่านั้นเองครับผมเนาะนี่เลยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากรัฐบาลเอ่อให้ เอ่อคำนึงถึงตรงนี้บ้างจุดนี้บ้างในรูปแบบของมันเป็นอะไรหลายอย่างครับผมเนาะสิ่งต่างๆครับผมเนาะผมนี่เราพูดไม่ให้มายุ่งกับผมพูดอะไรครับผมเนาะผมรู้ผมพูดข้างในก็มีครับผมเนาะอ่าดังนั้นแล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะ สิ่งนั้นสิ่งนี้คือรูปแบบของรัฐบาลทั้งหมดทั้งมวลครับผมแต่ระบบรูปแบบของรัฐบาลก็พูดหลายคลิปแล้วครับผมเนาะว่าจะมีเส้นทางการเมืองในรูปแบบของขั้วเดียวกันหรือว่าการละครการเมืองการละครมันเป็นยังไงบ้างครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเศรษฐกิจของเราก็การเจริญเติบโตขึ้นมาในรูปแบบของน้ำมันครับผมพลังงานพลังงานน้ำมันครับผมคลิปนี้เราพูดถึงพลังงานน้ำมันแล้วก็ สินค้าการเกษตรที่จะมาแปรรูปเป็นน้ำมันครับผมผลทดแทนครับผมเนาะแต่รูปแบบที่ มันมาแล้วในรูปแบบของรถ อี วี ครับผมเนาะที่จะขับเคลื่อนใช้น้ำมันแต่รูปแบบของพลังงานสะอาดจริงๆจังๆถ้าเราเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของเป็นก้าวขั้นบันไดครับผมเนาะแต่ละก้าวการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะไม่มีผลกระทบกับภาคการกับภาคทุกภาคส่วนครับผมเนาะแต่ถ้าก้าวกระโดดไปแล้วในรูปแบบของเราใช้รถ อี วี มาแล้วครับผมเนาะเป็นหลักแล้วก็รถ ยู เอส วี เป็นหลัก ดังนั้นแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงทันทีในรูปแบบของมันจะมีผลกระทบกับภาคทุกส่วนครับผมเนาะภาคทุกส่วนเลยดังนั้นแล้วในรูปแบบนี้ก็ฝากรัฐบาลเอาไว้ด้วยครับผมเนาะการเปลี่ยนแปลงนี่มันก็ต้องคำนึงถึงค่าครองชีพแล้วก็รูปแบบของ การเปลี่ยนแปลงที่จะให้กับภาคการเกษตรและก็กลุ่มในกลุ่ม ผู้ประกอบการรายเล็กครับผมเนาะที่มีหนี้สูญหนี้เสียและก็หนี้สาธารณะที่ รัฐบาลออกมาให้เป็นโยงเป็นใยที่จะโยงใยกันไปมาครับผมเนาะมันก็เป็นเพดานที่จะการเป็นการปกครองอีกรูปแบบหนึ่งมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับผมเนาะเอาให้มาให้ในรูปแบบของสร้างบ้านมันก็เป็นหนี้ศูนย์ หนี้ศูนย์เปล่าไปเลยครับผมเนาะไม่มีอะไรที่งอกเงยขึ้นมาหนี้เสียคืออะไรหนี้เสียคือรูปแบบของหนี้ที่เอามาแล้วคือจับจ่ายใช้สอยอ่าแล้วกู้มาแล้วเราเอ่อจับจ่ายใช้สอยนั่นก็อีกรูปแบบหนึ่งและก็รูปแบบหนี้เสียกับหนี้ศูนย์เรียนรวมร่วมกันคือรูปแบบที่เราเอามาเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายเล็กแล้วมันไม่ประกอบการมันไม่ไปไหนมาไหนและก็รูปแบบที่มันล้มหายตายจากไปนั่นคือรูปแบบของหนี้ศูนย์หนี้เสียที่ มันมีผลกระทบกับภาครัฐบาลและก็รูปแบบของเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆครับผมเนาะดังนั้นสินเชื่อที่เข้ามาช่วยเหลือก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับว่าปิดเพดานแล้วก็ทับถมทับถมกันขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ครับผมเนาะดังนั้นแล้วสิ่งต่างๆที่พัฒนาไปมาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งกลยุทธ์หลายๆอย่างที่ทำให้เป็นรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ครับผมเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็อยากจะพูดช้าๆให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจครับผมมาไม่อยากพูดเร็วถ้าพูดเร็วนี่คือรูปแบบของเศรษฐกิจนี่ มันถ้าพูดเร็วมันก็ได้แต่ว่ารูปแบบของมันพูดเร็วแล้วมันอธิบายให้กับคนที่มันไม่ยังไม่เข้าใจคนที่ดิ่งเข้าไปหาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวครับผมเนาะรู้ว่าทับถมกันไปมาครับผมเนาะก็เป็นรูปหนึ่งครับผมเนาะก็ฝากไว้ด้วยครับช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนพ้องพี่น้องด้วยกันครับผมเนาะเกษตรราคาตกต่ำในรูปแบบนี้ ครับผมเนาะราคาสินค้ามันสำปะหลังราคาข้าวการเปลี่ยนแปลงข้าวยังไงครับเนาะต่อไปเราจะไปฟังและพูดเรื่องข้าวกันแต่รูปแบบของด้านพลังงานที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของด้านข้าวโพดที่ใช้เป็นพลังงานเอทานอลก็ได้มีครับผมเนาะก็การที่จะเราจะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในรูปแบบนี้ก็มีศักยภาพที่ดีพอสมควรครับผมเนาะให้กับภาคมีแต่การกระตุ้นกระตุ้น กระตุ้นแล้วก็ผลักดันแต่ไม่ติดตามติดตามเพียงแค่เล็กๆน้อยๆแต่ไม่เปิดพื้นที่อ่าแต่ปิดพื้นที่ในในประเทศระหว่างประเทศมันก็ไปไม่ได้ครับผมเนาะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผมเนาะอ่ารูปแบบของด้านพลังงานน้ำมันครับผมเนาะคลิปหน้าก็จะพูดในรูปแบบด้านพลังงานน้ำมันที่จะนำเข้าแล้วก็ส่งออกของอ่า กลุ่มใหญ่ๆครับผมเนาะมีเพดานยังไงบ้างมีสัญญายังไงบ้างครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับผมเนาะสวัสดีครับผม